นี่คือสมุนไพร รักษาเบาหวานความดันและก็โรคไตวายครับนะพวกไตเสื่อมมากๆไตวายบวมมีอาการบวมนี่ได้ผลชะงัดนักแลนะครับนี่คือต้นสาบเสือนะครับ นะนี่ดูใบมันครับสาบเสือ ใบมันจะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ลำต้นนี่มีคุณสมบัติในการรักษาไตเบาหวานความดันนะครับแต่ต้องไปผสมกับต้นไอใบเตยนะครับใบเตยนั้นเก้าใบนะฮะใบเตยเก้าใบ สาบเสือนี่ก็ผมก็มาเอานะฮะวันนี้วันอังคารครับเพราะปกติเขามาเอายาคือเอาวันอังคารกันนะครับ สาบเสือนี่ก็ใช้เป็นท่อนอย่างนี้นะฮะนี่ครับ นี่ฮะ ประมาณสิบท่อนนะครับสาบเสือสิบท่อนใบเตยเก้าใบ ต้มสองครั้งมันจืดก็เปลี่ยนยาใหม่นะฮะนี่ผมมาเอาไปให้พ่อนะครับพ่อพ่อไตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่ากินยาแผนปัจจุบันเยอะเกินไปปัจจุบันนี้พ่อผมไม่ได้กินยาแผนปัจจุบันแล้วนะครับ กินสมุนไพรตัวนี้แหละครับอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ